สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
ใหม่ GPX Legend 250 Twin Mark III The Legend Forever สวัสดีครับ พบกับรายการ GreatBiker Talk นะครับ ขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการครับ Drone to the Beach การเดินทางสู่ความสุขริมทะเลจังหวัดชลบุรี ระยะทางสั้นๆ แต่ความประทับใจยังยาวนานจนถึงวันนี้ครับ ทริปดีๆสำหรับเพื่อนๆ พี่น้อง GPX Drone พร้อมมอบประสบการณ์ดีๆ ในการทดสอบสมรรถนะของรถ และมิตรภาพของคนนะครับ เพื่อนๆที่สนใจ GPX Drone นะครับ สามารถเข้าไปชมไปซื้อตัวเป็นๆได้ที่โชว์รูมของทาง GPX ทั่วประเทศเลยครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสข่าวลือจากทางฝั่งอินโดนีเซียนะครับ เมื่อสื่อสองล้อชื่อดังอย่างไอวันบานารันเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยถึงข่าวว่าทาง Yamaha ได้วางแผนการผลิต All New Yamaha NMAX รุ่นใหม่ โดยจะเดินสายการผลิตอย่างจริงจังในช่วงกลางปี 2024 ที่จะมาถึงนี้นะครับ ทางอีวันบานารันเนี่ยถือว่าเป็นสื่อสองล้อจากอินโดนีเซียที่มักจะเปิดเผยข้อมูลนะครับที่น่าเชื่อถือเป็นอย่างมาก โดยก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสื่อเจ้าแรกๆ ที่ออกมาเปิดเผยถึงการพัฒนา New Lexi 155 LX นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าทางอีวันบานารันเนี่ยจะมีแหล่งข่าววงในที่น่าเชื่อถือคอยสนับสนุนในการให้ข้อมูลอยู่ไม่น้อย เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเจ้า New Lexi 155 LX เนี่ยก็มีการเปิดตัวออกมาจริงๆนั่นเอง โดยก่อนหน้านี้นะครับทางแหล่งข่าวเนี่ยได้ค้นพบรหัสการผลิตใหม่อย่าง BL ซึ่งเป็นรหัสของโครงการพัฒนา All New Yamaha NMAX รุ่นใหม่ ซึ่งล่าสุดครับทางสื่อจากแดนอินโดนีเซียนะครับได้เปิดเผยว่าโครงการ BL เนี่ยได้ขยับสถานะเข้าสู่การเตรียมการผลิตแล้ว และจะเปิดสายการผลิตอย่างเป็นทางการในช่วงกลางปี 2024 นี้ครับ ซึ่งทางไอวันมานารันเนี่ยได้เปิดเผยถึงเหตุจูงใจนะครับที่ทำให้เชื่อว่าโครงการได้เปลี่ยนสถานะ โดยเปิดเผยว่าเป็นเพราะโครงการเนี่ยเกี่ยวข้องกับรหัส B6H นะครับซึ่งเป็นรหัสของ NMAX ปัจจุบันนั่นเอง และรหัสที่ลึกลับนะครับที่พวกเขาค้นพบนั้น เนื่องจากลักษณะส่วนประกอบหลายอย่างจะคล้ายกับ B6H นะครับรวมทั้งองค์ประกอบของรหัสโครงการที่เป็นส่วนประกอบจากข้อมูลเชิงลึกล่าสุดของทางอีวันบานารันนะครับ มีข้อบ่งบอกที่ชัดเจนว่าเครื่องยนต์ NMAX ใหม่นั้นเนี่ยจะมีความแตกต่างค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับรุ่นปัจจุบันครับ โดยรหัสโครงการที่ถูกกล่าวว่า BL นั้นไม่ใช่ B6H อีกต่อไปนะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ Generation ล่าสุดที่จะมีการพัฒนาแล้วก็เปิดตัวเนี่ยคาดว่าจะมีให้เลือกด้วยกันถึง 2 รุ่นเลยทีเดียว ซึ่งจากข้อมูลตรงนี้นะครับทำให้สื่อจากอินโดนีเซียเนี่ยคาดเดาว่า All New Yamaha NMAX รุ่นใหม่ จะมีตัวเลือกให้มากถึง 4 รุ่นครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นหลักนะครับ ก็คือรุ่นมาตรฐานและก็รุ่นไฮบริดด้วยนั่นเองครับ โดยที่แต่ละรุ่นเนี่ยจะถูกแบ่งย่อยออกเป็นรุ่นที่แบบไม่มี ABS แล้วก็รุ่นที่มี ABS ครับรวมกันเป็น 4 รุ่นด้วยกัน ซึ่งตรงนี้นะครับหากว่าจะเป็นจริงเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าเครื่องยนต์แบบไฮบริดที่จะมาลงใน All New NMAX โฉมใหม่นั้น จะมีสเปคคุณสมบัติ และก็เด่นในการช่วยเหลือด้านใดนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าใน Grand Filano Hybrid นั้นจะโดดเด่นในเรื่องของการช่วยออกตัวใช่ไหมครับ แต่ในรุ่นนี้เนี่ยอาจจะเข้ามาเพื่อช่วยในการประหยัดน้ำมันก็เป็นได้ครับ จากการสังเกตการของแหล่งข่าวเนี่ยนะครับ พบว่าเครื่องยนต์มาตรฐานรุ่นใหม่เนี่ยจะมีพละกำลังเพิ่มขึ้นจากรุ่นปัจจุบันนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ได้รับมาจากการปรับปรุงการเผาไหม้และก็ชุดเกียร์ CVT ชุดใหม่ครับ อย่างไรก็ตามครับทางอีวันมานารันนั้นเนี่ยไม่สามารถอธิบายโดยละเอียดได้ เนื่องจากตอนนี้นะครับยังเป็นข้อมูลในเบื้องต้นเท่านั้น แต่ว่าที่ชัดเจนก็คือผู้ผลิตรายอื่นๆครับจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพราะ All New Yamaha NMAX Generation ใหม่ อาจจะนะครับกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ล้ำสมัยที่สุดในกลุ่มสกูตเตอร์ขนาดเครื่องยนต์ที่ไม่เกิน 200 ซีซีนั่นเอง ตรงนี้นะครับจะต้องมารอติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง สุดท้ายนี้นะครับขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการครับ และพบกับรายการ GreatBiker Talk กันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge.